รูปแบบมินิคอนเสิร์ตรับใช้พี่น้องงานโขง-ชีมูลเกษตรอินทรีย์วิถีอีสานใต้ ขออนุญาตทดสอบเอวด้านหน้าเวที สาม สอง ห้า มา จังหวะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะขอดูตัวอย่างหน่อยได้ไหมสามสองมา จังหวะเป็นแบบนี้นะที่รักที่รักนี่มาดูฝั่งนี้สามสองห้ามา เด้งให้มันตรงจังหวะหน่อยดิเออเตรียมตัวสามสองห้ายก โอ้ น่าจะยังอ่อนประสบการณ์ ไม่เป็นไรเรามาสร้างประสบการณ์ไปพร้อมๆกันนะครับ ทดสอบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาเปริบๆน้องอายุสามสิบ สามสิบอ่ะทำไมยังสวยยังตึงยังตึงตึงตังอ่ะน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าจีบโอ้แม่มาเพลาเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอามาตอนสามสิบ โอ้แม่แก้มสองหยิบ อ่ะสามสิบอ่ะดูสิยังสวย เตรียมตัวนะที่รักสามสองอ้ายก จังหวะเป็นแบบนี้แต่ว่าเด้งช้าไปนิดนึงดีเลยไปนิดเอาใหม่สามสองอ้ามา โอ้ยกับเพื่อนหันใจบททวทองเลยมาอ่ะเด้าให้ดูหน่อยเร็วอ่ะสามสองมา เออเอาแบบล็อกจังหวะล็อกจังหวะเตรียมตัวมาสามสองมา อันนี้น่าจะปักกันใช้ได้เลยนะครับเนี่ย น่ารักที่สุดเลยครับวันนี้ในงานโขง-ชีมูลเกษตรอินทรีย์วิถีอีสานใต้ Organic Product นะครับขอบคุณสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับและที่สำคัญขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีด้วยเด้อ มา โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วแต่จนหน้าจีบ โอ้แม่มาเพลาเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอามาตอนสามสิบ โธแม่แก้มสองยิ้ม อ่ะสามสิบอ่ะดูสิยังสวยหรือว่าอ่ะสี่สิบโหดูสิยังสวยหรือว่าอ่ะห้าสิบหรือยังจ๊ะดูสิยังสวยหรือว่าอ่ะหกสิบเลยนะดูสิยังสวยหรือว่าอ่ะเจ็ดสิบอ่ะดูสิยังสวยหรือว่าอ่ะแปดสิบ ไม่มีแล้วเหรอแปดสิบ รุ่นนี้นอนอยู่บ้านแล้วนะครับแปดสิบแล้วก็ยังสวยครับสามสิบยังแจ๋ว
สี่สิบดูสิ